สวัสดีครับผม นายเกริกชัยศรีปัญญาผู้อำนวยการโรงเรียนหนองนางพิทยาคม อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาจังหวัดหนองคาย
เอามึงมาเห็นหยังอยู่นี่
กูต้องถามมึงหลายกว่ามึงมาเฮ็ดหยังอยู่นี่มึงมาขโมยของแม่นบ่
บ่บ่แม่นบ่ได้มาขโมยของ อันแม่เขาป่วยเพราะว่าสิมาหาอิหยังก่อนมันซื้อหยังก่อนฟ้าทะลายโจรบ่
ฟ้าทะลายโจร
โอ้เออนั่นละ
มาถึงข้าไปเบิ่ง
โอ้กูยังเก็บดาบมามึง เอามึงอย่าเฮ็ด
ใช่ครับ โรงเรียนหนองนางพิทยาคมมีพื้นที่กว่า แปดสิบ ไร่ ครับ โรงเรียนเราปลูกพืช เลี้ยงปลา ปลูกฟ้าทะลายโจร เพื่อสร้างเป็นยาแคปซูล และสร้างอาชีพให้แก่นักเรียนครับ
บางทีเธอจะยอมใจเย็นแล้วฟังฉันสักหน่อย บางวันจะไม่กินทำให้เธอต้องเงียบเหงาบ่อยๆไม่จริงไม่เลยไม่เคยจะไปหาอะไร เธออย่าเพิ่งคิดไปไกล ก็อยากให้รู้เอาไว้ ก่อนนั้นเธอมาทำทำอะไรเธอปลูกไว้ตลอด ตอนนี้เธอจะทำทำอะไรต้องตากไว้ตลอด ต้องดูต้องแลต้องแค่เธอต้องถามใครๆเธอไม่ต้องคิดอะไร แต่อยากให้รู้เอาไว้ ไม่ได้อยากทำแต่แค่อยากรู้ว่าเธอกินยานี้ไหม ทำง่ายแค่นี้ต้องเหมือนเธอนั้นทำตามไม่ไหว ใจเธอตอนนี้ ไปเป็นของใคร หาไม่เจอ อยากอธิษฐานในปาฏิ หาริย์วันนั้นกลับมาได้ไหม มีเธอมีฉันทำด้วยกันแล้วสุขใจใช่ไหม แค่ว่ามันลงขึ้นมาเมื่อไร ก็มียา ฟ้าทลายโจรนานานาโน นานานาโน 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 นานานาโน